มาพากันตั้งใจทำความสงบกัน ถึงเวลาที่เราจะมา อบรมจิตอบรมใจของเราเองนั้น เราต้องรู้จักปล่อยวาง ภาระธุระ ทุกสิ่งทุกประการ ออกไปจากใจของเราให้สิ้น อย่ายก สิ่งนั้นสิ่งนี้ นับตั้งแต่ร่างกายของเราจนกระทั่งถึงเวลาการเวลาทุกสิ่งทุกประการ ปล่อยเข้าตามธรรมชาติอย่า ใส่ใจยกขึ้นมาเป็นปริโภทความกังวลก่อกวนจิตก่อกวนใจของเรา เวลานี้ไม่ใช่เวลาจะมากังวลสิ่งนู้นสิ่งนี้แต่เป็นเวลาที่เราจะมาทำความสงบกัน สิ่งที่จะทำให้จิตของเรามีความสงบได้ ก็ด้วยสติ ที่จะกำกับจิตของเราเอง ให้อยู่กับบทธรรมที่เรายกขึ้นมากำกับจิตไว้ จะอยู่กับอานาปานสติหรือจะอยู่กับคำบริกรรม ให้แน่วแน่มั่นคงอยู่กับธรรมนั้น หากแม้นจะพิจารณาทางด้านปัญญา ก็มีสติกำกับจิตไว้ ให้อยู่กับธรรมที่เรายกขึ้นมาพิจารณา จะพิจารณาอสุภะอสุภังอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตาก็ตาม ให้ปัญญาเที่ยว คุยเขี่ยแยกแยะพิจารณา อยู่แต่ในธรรมนั้น โดยไม่ต้องไป ตั้งความปรารถนาให้ดับหรือให้เกิดหรือไม่ให้เกิด เพียงแค่ตั้งความปรารถนาต้องรู้ต้องการรู้ต้องการทราบตามสภาพความเป็นจริงของเขาเท่านั้น เมื่อเรามี จุดเจตนาของเราอย่างถูกต้อง ตามธรรมแล้ว การภาวนาของเรา ก็จะมีความเจริญ ในกระแสของธรรมอย่างแน่แท้ แม้นทำความสงบจิตของเราก็อย่างอย่างเข้าสู่ความสงบ แม้พิจารณาทางด้านปัญญา จิตเราก็จะมีความเฉลียวฉลาดแยบคายในการพิจารณา จึงให้พากันตั้งใจ เพราะนั้นต่อจากนี้ไปพากันตั้งใจทำความสงบกันต่อไปพากันตั้งใจ